สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์นะคะสี่แยกไฟแดงหนองเสือสายนอกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองนะคะ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้พบกับพี่ฝนเช่นเคยนะคะ มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ เป็น Isuzu All New D-Max 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab นะคะ ตัวเตี้ยนะคะ รถปี 2019 สีดำสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ บอกเลยว่ารถสวยมากนะคะ คันนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามานะคะ แค่ล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ พอดี มาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าไปปรับปรุงสภาพนะคะมาดูสภาพรถคันนี้กันก่อนนะคะ คันนี้รถนะคะเพิ่งเข้านะคะ รถยังไม่ได้เก็บงานเก็บสีอะไรค่ะนะคะ แค่ล้างทำความสะอาดรอบนอกเลยนะคะ คันนี้นะคะมาเลยปี 2019 นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น L นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ โลโก้สัญลักษณ์ isuzu เขาก็ เดิมๆจากโรงงานตัวรถเป็นสีดำนะคะ สีดำสนิทเลยนะคะ มาด้านข้างนิดหนึ่งนะคะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีคิ้วโครเมียมตัดตัวสุดท้ายแบบนี้นะคะ นี่มีไฟ daylight มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงนะคะ ด้านข้างล้อแม็กยางนะคะ ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กขนาด 16 นะคะ ของเดิมจากโรงงานนะคะอ๋อโทษค่ะ ตัวนี้ล้อแม็กขนาด 15 นะคะ แม็กก็เป็นของเดิมโรงงานเลยนะคะ มาในส่วนของ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีดำมีไฟเลี้ยวตรงนี้นะคะ ในกระจกเรียบร้อยแล้วนะคะ สัญลักษณ์ Space Cab ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะคะ มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีดำคันนี้ไม่ได้มี ติดตั้งกันสาดมานะคะ เดี๋ยวพาชม สีของตัวรถนะคะ นี่ก็แค่ล้างเล็กๆน้อยๆนะคะ สีได้เดิมเลยนะคะ ก็จะต้องมีเอาไปขัดสีเก็บงานกันนิดหน่อย ก็จะออกมาสวยเลยค่ะลูกค้า มาในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ มีติดตั้งกันชนหลัง อันนี้ก็คือของ standard เดิมๆจากโรงงานคันนี้บอกเลยว่าได้รถเดิมๆนะคะ รถสวยมากเลยนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สัญลักษณ์ ISUZU D-MAX อะไรพวกนี้ก็จะเป็นโครเมียมของเขา standard เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะ ติดตั้งแม็ก liner มาพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆ ดูลอนกระบะนะคะ ก็ถือว่า ใช้งานน้อยนะคะคันนี้ เปิดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงนะคะ คันนี้บอกเลยรถไม่ถึงแสนกิโลนะคะแล้วรถสวยอะ นานๆตัวเตี้ยจะเข้ามาสักคันนะคะของเรา ส่วนมากก็จะเน้นเป็นตัวสูง ส่วนมากก็จะได้เป็นตัวสูงนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ กระจกไฟฟ้า central lock นะคะ มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุแบบ piano black สีดำนะคะ ตัวมือจับด้านข้างนะคะ รุ่น L ของเขาก็จะดูดีขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะคะ คิ้วก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ตัวนี้นะคะก็จะปรับกระจกไฟฟ้าได้นะคะหน้าปัดสามารถปรับได้ 3 ระดับนะคะ เดี๋ยวดูภายในกันนิดนึงนะคะ บอกว่าสวยมากคันนี้นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ นี่สภาพยังคงดีอยู่นะคะ ดูสภาพเบาะนะคะ เบาะนะคะ ตัวเบาะนี้นะคะ นี่นะคะนวมยังดีอยู่นะคะ เบาะไม่ขาดไม่แตกนะคะ อันนี้ของเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ นี่ <coughs> ตัวแคปเขาก็ <coughs> ทำมาอย่างดีอะค่ะ นี่นะคะ อาจจะดูเลขไมล์กันบ้างนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ เพียงแค่ 88,000 กิโลเท่านั้นนะคะ นี่ ไมล์เดิมจากโรงงานคันนี้รถสวยมือเดียวออกห้างเลยนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยของเขาก็เดิมนะคะ มีแอร์แบ็กมาให้นะคะ ที่พวงมาลัยเกียร์ธรรมดา 6 speed อยู่แล้วนะคะ ฟอนต์วิทยุอะไรก็ของเดิมจากโรงงานรุ่น L แบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะมีแอร์แบ็กมาแล้วก็วัสดุตรงนั้นก็จะเป็นหนังนะคะ ภายในนี้แบบว่าเอี่ยมมากหลังคานี่แบบว่ามีลำโพงอันนี้คือของ standard นะคะ จกซองอันไฟซองอ่านหนังสือนะคะ นี่ตัวนี้นะคะพลาสติกยังไม่แกะเลยนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ กุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นแบบรีโมทนะคะ รุ่น L นะคะ มี2ดอกแบบนี้นะคะ ลูกค้า รถสวยจริงๆค่ะคันนี้ได้สีดำนานๆนะคะ รุ่นเตี้ยของเราจะมีสีดำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ มาที่ด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะคะ เปิดห้องเครื่องมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า ดูสภาพห้องเครื่องนะคะ ดูคันหน้านะคะ อันนี้คือ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ แผ่นเพจเดิมนะคะ ดูได้นะคะ หัวน็อตนี่ไม่ถอดไม่มีไข่นะคะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ รถสวยมากนะคะคันนี้ห้องเครื่องสวยนะคะ เดี๋ยวดูฝากระโปรงนิดนึงนะคะ รอยแตะมาด้านหน้าก็ยังไม่มีเลยนะคะคันนี้ ถือว่าโดยรวม 99% นะคะลูกค้า
คันนี้นะคะ Isuzu All New D-Max 1.9 Space Cab ตัว L ปี 2019 นะคะ คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 88,000 กิโล รถสวยมือเดียวออกห้างสีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้รถสวยมากนะคะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นรถคันนี้นะคะ สนใจทักแชทไว้ได้เลยนะคะ พิมพ์ว่าสนใจไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดรถสวยๆเข้ามาใหม่อัปเดตทุกวันนะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ